สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมบ้านนะคะป้าน้อยกันนะคะ สดๆเลยนะคะ วันนี้สัมภาษณ์สดนะคะ เนื่องจากว่าป้าน้อยได้ทานผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successmore นะคะ เดี๋ยวเรามาถามป้าน้อยว่าทานตัวไหนบ้างนะคะ แล้วป้าน้อยเป็นอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะป้าน้อยค่ะ
ดีจ้า
สวัสดีนะคะค่ะป้าน้อยเป็นเป็นอะไรคะก่อนหน้าที่จะมาทานผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successmore นะคะ
ปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
ปวดมาก
ปวดมากนะคะ อาการปวดปวดเป็นยังไงคะ
ปวดเจ็บในกระดูก
เดิน
เราเดินทุกก้าวก็เจ็บ
ค่ะ
แล้วก็พอเดินสองสามก้าวมันก็ทรุด
ค่ะ
ทรุดเสร็จแล้วก็มาได้ทานน้ำว่าน
อ่าน้ำว่านนะคะ ตัวนี้นะคะค่ะนะคะ
อ่าใช่ใช่
ตัวนี้นะคะ น้ำว่านนะคะค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ
อ่าฮะ
กระดูกก็คือ
ค่ะเดีย
ตัวเดียนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วอ่าเป็นไงคะทานไปนะคะขวดแรกเป็นไงบ้างคะ
ขวด ขวดแรกก็ดี รู้สึกว่าดีขึ้น ไม่ค่อยเจ็บ
อือฮึ
แล้วพอทานขวดที่สองประมาณยี่สิบวันได้ทั้งหมด
ค่ะ
ก็หายเจ็บ
หายเจ็บนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือนะคะดีตั้งแต่ขวดแรกเลยนะคะแต่พอมาขวดที่สองขวดที่สามนี่หายเลย
ใช่ จ้ะ
อือหือสองตัวนี้เท่านั้นใช่ไหมคะ
จ้ะ
โอ้เวลาที่เดินนี่รู้สึกแบบปวดทรมานมากเลย
ไม่อยากเดินเลย
ไม่อยากเดินเลยนะคะ แต่ตอนนี้อยากวิ่งแล้วนะคะ นะคะ ตอนนี้ไม่อยากเดินแล้วนะคะ อยากวิ่งแล้วค่ะ ก็นะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ตอบโจทย์สุขภาพนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งแพทย์เป็นผู้วิจัยนะคะ แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรคะ มีทั้งอย.แล้วก็เครื่องหมายฮาลาลปลอดภัยแน่นอนนะคะ แล้วก็คนที่ทานจริงๆนะคะ มาให้สัมภาษณ์เลยวันนี้นะคะ ก็ทานดีแล้วก็บอกต่อนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ ของบริษัท Successmore นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระดูกนะคะ เดียนะคะ หรือจะเป็นตัวน้ำว่านนะคะ ตัวนี้นะคะ โอ้โห เรียกว่าสารพัดประโยชน์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้นะคะไร่ทำให้เรียกว่าป้องกันการติดนะคะ เชื้อนะคะ ใช้ได้ทั้งทานแล้วก็ทาได้ด้วยนะคะ ถ้าคนที่มีเป็นแผลเป็นเบาหวานหรือเป็นสะเก็ดเงินนะคะ ค่ะ สนใจก็โทรมานะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ